สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ The Bank Farm วันนี้จะพามาดูโกสสีหลุด ในฉบับ The Bank Farm นะครับ ภาคสองอันนี้เป็นตัวเล็ก ได้โจทย์มาจาก พี่เบิร์ด บางค้าครับ เขาเอามาให้ผม ฝากเลี้ยง ก็ มันเป็นโจทย์ในใจเลยนะว่า มันไอตัวนี้ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า แต่ว่าสีมันมาประมาณเนี้ยครับ อ่ามีอยู่ห้าตัวในเนี้ย ถ้าให้มอง ไฟมันนี่ป่ะ ในเนี้ยมีอยู่ห้าตัวครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะ ตัวเนี้ยเป็นโกสมิก อ่า พ่อโกสแท้ แม่เป็น ถ่ายใกล้ๆ อ่า แม่เป็น mix Red Japan ครับ ตัวนี้เป็นตัวโจทย์ ตัวนี้พี่เบิร์ดให้มา ตัวนี้เป็นหลุดมาจากชุดเดียวกับกับตัวแรก ตัวนี้เป็น สโน ไม่ชัดเลย อ่า ตัวนี้เป็นสโนนะครับ ตัวนี้เป็นโกแท้ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ต้องใช้แล้วเห็นชัดกว่า
ว่าดูยังไง เอางี้เลย อืม ดูสองตัวนี้ก่อนนะครับ ใกล้ๆเนี่ย ดูความแตกต่างนะฮะ อืม ตัวนี้สโน ตัวนี้โกด โกดแหละ บอกว่าไม่รู้โกดว่าโกดแน่นอน ตัวนี้สโน สีนี่เหมือนกันเลยอะเห็นไหม ความเหลืองความใสเหมือนกันเลย ในกรณีนี้กุ้งไม่เคยกินสาหร่ายนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆไม่เคยให้สาหร่าย เพื่อมาจะดูเราจะดูพัฒนาการของมัน เรารู้ได้ไงว่าโกด ในเมื่อสีเหมือนกันเลย หัวครับ ช่วงหัว เห็นไหมฮะ หัวก็จะมีเป็นกากขึ้นมา ไม่มีอะไรดูออกเลยครับ นอกจาก ไอ้กากตรงเนี้ยฮะ ที่มันขึ้นมาที่หัว เรา เราไม่สามารถดูได้เลยว่า อันไหนมันคือโกส อันไหนมันคือสโนว์ ถ้าไม่มีขี้กากขึ้นมา โดยที่สโนว์ สโนว์เขาจะไม่มีนะครับ สโนว์เขาจะไม่มีขี้กาก โดยตัวของเขาแล้วเขาจะไม่มีขึ้นมาฮะ แต่ถ้าโกสเนี่ย มันจะเป็นขี้กากขี้กากเห็นไหมครับ มิกก็มี อ่า ตัวนี้เห็นไหมฮะ มี มีแต่มีน้อยนะฮะ เพราะยังตัวเล็กอยู่ เนี่ยฮะ ตรงหัวเนี่ยครับ มีแต่น้อย แต่ตัวนี้ไม่ ไม่มีฮะ ที่หลุดออกมา น่าจะเป็นเชื้อสโนว์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันอมฟ้า อ่า อันนี้โดนลักษณะของโกสแท้ หัวก็จะเป็นฝ้าขาวๆ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นฝ้าขาวๆขึ้นมา อันนี้เป็นวิธีที่ดูตัวเล็กๆนะครับ ตัวใหญ่ก็ดูเหมือนเดิมกับ เหมือนกับคลิปแรก ที่ให้ดูกันไปนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ในกรณีที่ไม่มีสีติดมาเลยนะครับ ความเหลืองความอะไรเหมือนกันหมดเลย แต่จากที่เลี้ยงสโนว์มาเขาจะไม่ ไม่มีขี้กากครับ ที่เลี้ยงเลี้ยงเคยเลี้ยงมานะ เขาจะไม่เคยไม่มีขึ้นขี้กากแบบ แบบโกส ไม่มีขึ้นเป็นดวงๆแบบนี้ เหมือนพวกโกสแท้อะไรเงี้ย เขาจะเป็น ขึ้นขี้กากมา โกสมิกก็มี ถ้าเชื้อโกสเยอะ หรือว่า เป็นเชื้อสายพีทั่วไปที่มันอ่อนลงแล้ว เขาจะขึ้น แต่ตัวเนี้ยมันยังแรง มันไม่มีตัวใหญ่กว่าด้วย ครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ชอบก็แชร์นะฮะ คลิปอาจจะมืดจะอาจจะมัวอะไรไปบ้างนะฮะ เพราะว่าถ่ายในห้องมันมืด ขอบคุณมากครับ